สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม xobazjr กับเกม The Spike Volleyball Story นะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาเช็คดวงนะครับ แล้วก็อาจจะต้องขอบอกท่านผู้ชมก่อนว่า เป็นไปได้นะครับที่ในอีเวนต์เนี่ยผมอาจจะไม่ได้ตัว rank S นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยไม่ว่างเล่นจริงๆนะครับ คือไม่ว่างเล่นเลยแหละ คือผมต้องติวหนังสือหนักนะครับ ถ้าใครดีอยู่ใน Discord เนี่ยจะรู้ว่าผมเนี่ยก็ติวหนังสือกับเพื่อนนะครับผมกำลังเตรียมสอบ A Level แล้วนะครับ ของมหาลัยนะครับ สอบเข้ามหาลัยเนี่ย ก็ต้องจริงจังด้วยนิดนึงนะครับผมอนาคตนะครับกำลังจะไปได้สวยไหมไม่รู้นะครับ แต่ก็ทำให้ดีที่สุดนะครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับก็ไม่อยากจะให้มันล้างจนเกินไปนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาสุ่มกาชากันเช็คดวงกันสักหน่อยนะครับ ว่าเรายังมีดวงอยู่หรือเปล่านะครับ จะมีโอกาสได้ rank S เข้ามาในทีมหรือเปล่านะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราไปเล่นกันก่อนแล้วกันนะฮะทีมนี้ครับเจอลิเซียครับผมนะเอ้ยไม่ใช่ลิเซีย เจอออสตานะครับ อะไรลิเซียอะไร <laughs> อะไรลิซงลิเซียนะครับอุ้ยตบไปอย่างแรง เฮ้ย โอ้โห ออสตาดังดังขนาดนั้นเลยเหรอวะ คือแบบเปิดมาคือคนดูมัน1,300 1,200แล้วอะดูดิ คือหลังๆยอดวิวมันน่าจะง่ายนะครับ มันน่าจะแบบว่า ชางฮยอนนี่น่าจะมีโอกาสได้3ดาวสูงนะครับ คือขอแค่ชนะก็พอปะยอดวิวคือขอแค่เราไม่ทำอะไรแบบหน้าแตกอะ <laughs> โยนบอลไม่ดีหรืออะไรไม่ดีนะครับ นี่ไง นี่ไงอ่าฮะตบไปครับ นี่ครับผม เฮ้ย โอ้เชดโอ้โห นี่ไงเรา นี่ไงเราตบไป มีแรงเอ็กก็ดีอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าผมได้ตัวแบล็กมานะผมบอกเลย มันตึงอะนะฮะ มันตึงอะนะฮะ แม่งไม่ไหวละไม่โดนบล็อกด้วย ปกติโดนไปแล้วนะครับลูกเมื่อกี้อะจริงอุ้ยอุ้ยไม่ออก โอ้โห มึงไม่โดนหลอกเลยเหรอ เก่งเวอร์เปล่าเพื่อน เก่งเวอร์ไปเปล่า สไลด์ได้ครับ นี่ไงเราเก่งเวอร์เราโอ้โหมันรับได้ไงวะโลมันหมดแล้วนะ โลหมดแล้วนะไอ้นี่มันเหนียวเนี่ยหนังเหนียวเหมือนควายเลย <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เปรียบเทียบซะ มันร้องไห้แล้วตอนเนี้ย อุ้ยมันตบ มันตบเลย มันตบเลย มันตบโหดมันก็ทัชบอลอยู่นั่นแหละกูรำคาญว่ะ เฮ้ย โอ้มา โอ้มาก็อดอะ บล็อกได้ชัวร์นั่นแหละไม่รู้ทำไมถึงมั่นใจนะครับแต่ก็ นั่นแหละอย่างที่เห็นกัน ก็ชิวๆธรรมดาสิวๆอ่าฮะ ยังไงล่ะจ๊ะเอ้ายอดคนดูตกเลย เอายอดคนดูกูคืนมา เออขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้ว เดี๋ยวผมเอาลิเซียเข้ามาด้วยบอกเลย ตึงกว่านี้โอ้ my god เล่นลูกหลอกโอ้โหยอดคนดูก็พุ่งโอ้ขอบคุณมากเลยเพื่อนเพราะมันเลยนะครับที่เล่นลูกหยอดนะครับยอดคนดูก็เลยพุ่งนะครับ คนดูบอกไง เอ้ยผมยังเล่นด่าน Superstar Challenge ไม่จบเลยนะ เออ โอ้ my god ยอดคนดูโตอีกแล้วเพื่อน เจอลูก อรหันต์ซัมมลันสันสันไป คืออะไรวะ ลูกอะไรวะไม่ใช่ ผมพูดได้แค่ครั้งเดียวด้วยนะฮะ จำชื่อ เป็นชื่อตบที่เป็นชื่อลูกตบที่พูดได้แค่ครั้งเดียว นะครับเพราะจำไม่ได้แล้ว <laughs> เดี๋ยวสัก10 แต้มเราเอาลิเซียเข้ามาดีกว่า โอ้ my god โอ้ my god เล่นลูกหยอดไป โอ้โห เวรกรรมแล้วไง ยอดคนดูตกแล้ว โอ้ยชิบหายละ โอเคโอ้เกือบ โอ้ยเกือบเมื่อกี้มันเกือบลดไป 1,400 นะครับเพราะว่าคือจะได้3 ดาวต้อง 1,500 นะครับเพราะผมไม่น่าเลยอย่าหาเล่นลูกหยอดอีกนะทุกคน เอออย่าเล่นลูกหยอดคือเล่นได้แค่แบบบางจังหวะนะครับอย่าเล่นตลอดเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวจะคิด นะครับโอเคครับผมขึ้นไป11ละ ขอ12เลยขอ12ลิเซียขอจัดเน้นๆหน่อยสวยๆนี่เรา อมิตาพุทธไหมล่ะ โห โห โอ้โห อุ้ยได้แต้มด้วยอีก2แต้มจะได้ใช้แล้วครับอีก2แต้มครับผม ใช้ครับใช้พี่บูลสงคราม พี่ชัย <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะหามุกนะครับมุกแป๊กด้วยไอ้เหี้ย มุกอะไรอ่ะ อุ้ยโอ้ my god โอ้ my god 3ดาว โอ้ my god มันยังไม่จบครับผมโอ้โหเจอชุดดำนะครับผม ใช่ไหมชุดดำไหมไม่ใช่ เอ้ยเจอไอตัวนั้นนี่หว่า อะไรอะแจยุนเหรอ จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับชื่ออะไรวะ jaehyeon แจแจอะไรอย่างแจกันวะไม่ใช่ <laughs> คนละแจ อู้ อู้ โอ้ my god ตบลูกตบสลาตันนี่ไงสองลูกเน้นๆว่ะซูเปอร์บูม นี่เราตบไปเนี่ยได้แต้มไปที Determination นะครับมันเป็น skill แบบ โอ้โห ตบแรงซะ ตบโหดมันโกรธฉันนะครับแต่ฉันก็ตบโหดเหมือนกันแหละครับ ฉันก็มาจากออสตา จากทีมที่แล้วด้วยนั่นไอ้เหี้ยจบ <laughs> จบแล้วความเท่นะครับ 4-1 แล้วครับแต่เราก็ได้แต้มมาไว้นะฮะ เราก็ได้แต้มมาไว้นี่ไงโหแทบล้มเลยเหรอเพื่อน ถามจริงโหมันเอาสุดว่ะ แต่โทบิโอเราแม่งสุดกว่าเว้ยสุดกว่าบอกเลยสุดกว่า สุดกว่า ผมเอาเรื่องแล้วเนี่ยเอาเรื่องแล้วเนี่ย โอ้โหอย่าเพิ่งเบื่อกันคนดู โอ้โห โอ้โห แม่งเอ้ยยังตกอยู่อีก ขอลูกตบสวยๆลูกตบสวยๆ โอ้ เชี่ย ไอ้เหี้ย ตบโหดมันโกรธใคร โอ้โหเพื่อนนะยอดคนดูกูตกหมดแล้ว มึงเสิร์ฟอะไรของมึงเนี่ย โอ้โหดูดิ ยอดคนดูตกหมดเลยอะ คือแบบโอ้ ยอดคนดูกูหายจ้า เล่นใหม่ไหม เดี๋ยวกูทำเองเดี๋ยวกูยื้อเดี๋ยวกูเปลี่ยนสถานการณ์ให้เป็น สุด เปลี่ยนสถานการณ์เองเว้ยเพื่อน เดี๋ยวลิเซียออกโรงบอกเลย ลิเซียออกโรงเลย ขอเหอะขอได้ปะ ขอลูกเนี้ยสวยๆเหอะ ให้มันขึ้นพัน ให้มันขึ้นพันก่อนตอนเนี้ย โอ้โห ตบโหดตบโหด โอ้โหมันตบโหดมากตบโหดมากตัวเนี้ย โอ้โห มือจะหัก โอ้โหมึงทำให้ยอดดูตกหมดแล้วเพื่อนนะ กูไม่เข้าใจ นี่กระจกแตกไปด้วยอ๋อ โอ้โห จะเลอะละโยมเนี่ย 900แล้ว แต่ไม่ได้ทำให้คนดูกูขึ้นเลย เฮีย งั้นไม่เป็นไรครับทีมนี้ก็เอาไปก่อนเอาไป2ดาวก่อน ไม่รู้2ดาวหรือ1ดาวนะครับน่าจะ1ดาว หรือ2ดาววะน่า2ดาวอยู่2ดาวโอกาสได้อยู่ เนี่ย โหยเฮีย โอ้โห โอ้โหดูดิ โอ้โหดูดิ โหยอดคนดูไม่ขึ้นเลยจ้า แม่งทำพังหมดฝั่งนู้นนะ โอ้แต่มันโหดมากดูดิ อุ้ยสวยงั้นให้มันทำแต้มไหมเผื่อกูจะมีโอกาสได้5ดาว5ดาว3ดาวสิ อุ้ยยอดคนดูพุ่งอยู่ คนดูพุ่งอยู่พุ่งเปี้ยพุ่งเปี้ย เนี่ยมึงตบเลยเนี่ยมึงตบโหดๆดิเนี่ยไอ้เหี้ยมึงนำยอดคนดูตกอีกแล้ว โอ้โหดิยอดคนดูมันก็ตกอย่างเงี้ยยากว่ะ ยากตรงคุมยอดคนดูนั่นแหละเพราะฝั่งตรงข้ามแม่งก็แบบว่าชอบทำอะไรแบบให้มันคนดูตกอยู่ตลอดแบบเนี่ยอีกแล้วเนี่ย อุ้ยสวยเนี่ยยอดคนดูขึ้นมาขึ้นมา ต่อไปเพื่อนเอาสวยโอ้ดูดิยอดคนดูกูตกเพราะมึงเนี่ยแหละเข้าใจแล้วมันยาก ไอตัวมันยากมันได้3ดาวยากก็เพราะมึงเนี่ย <laughs> บอกเลย บอกเลยพูดเลย อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยกูนี่กูทำเองนี่กูผิดอันนี้กูผิด ช่างมัน1ดาวครับอันนี้1ดาวชัวร์1ดาวชัวร์ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเอาให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวไปเก็บ3ดาวที่หลังแล้วกันเดี๋ยวผมไปเก็บนอกรอบนะครับไม่เป็นไรนะ และนี่คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับผมไม่ขาดอีกแค่50เองอะดูดิขาดอีก50เองสุ่มได้อีกรอบหนึ่งแล้วไม่เป็นไรนะครับ มาเช็คดวง เช็คดวงกันหน่อยนะครับมันจะกลายเป็น30ครั้งถูกไหมแรง S จะออกให้ผมไหมครับผมรอบแรก เอากดไม่ติดไม่ติด ขอเถอะนะ sanghyeon มาเถอะ ตัวไหนก็ได้โอ้โหไม่ออกมาเลยจ้า ไม่ออกมาเลยจ้า อันเนี้ยเอาไปลูกโอ้ลูกบอลลูกบอลนี่ อะไรอะ อะไรเนี่ย เข้าไป แล้วก็โป๊ะไปแม่งไม่ได้เฮียอะไรสักอย่าง อีกรอบนึง อีกรอบนึง หรือเราควรสุ่มแบบทีละ50คนละทีละ30 30โอ้ไม่ออกเลยจ้าไม่เข้าใจอุ้ย โอ้จะกระตุกทำไมเนี่ย <laughs> มันกระตุกคิดว่าจะได้แรง S นะครับแบบมาแบบเป็นเอฟเฟกต์พิเศษอะไรเงี้ย ไม่มีหรอก เกลือไปนะครับผม ตัวผู้หญิงใช่ไหมหรือตัวผู้ชายผมยาวผู้ชาย แจวอนนะครับ แจวอน แจวอน โหเพื่ออะไรวะ <laughs> เกลือนะฮะ เดี๋ยวนะอยากสุ่มอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับเราเก็บ ให้ได้เยอะๆนะครับเดี๋ยวมาสุ่มอีกทีเดียวอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะสำหรับ ครั้งนี้ก็เกลือไปไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไรเอาจริงก็เป็นแหละนะครับผม